โล test โล test โล test โอเค <laughs> เตรียมพร้อมครับ เตรียมพร้อม โอ้โห ซาว ช่างน่ากลัวเนี่ย เจสัน เจสัน <laughs> เฟรดดี้เนี่ย ศุกร์สิบสาม ฝันหวาน ฝันเปียก อ่ะ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกครั้งนะครับ กับ เอ่อ Acuteness Hight นะครับ Channel Channel ดีๆนะครับ <laughs> ดีจริงเปล่าก็ไม่รู้นะ วันนี้มาเฮอของใหม่นะกับ เอ่อ Friday the thirty เอ่อ เอ่อ thirteen ครับ thirteen ครับ <laughs> สิบสาม ปีเนี่ย The Game นั่นเอง อ่ะ ก็เจสันเนี่ย หรือที่เรารู้จักกันในเจสันหน้ากากฮอกกี้นั่นเอง Start Game <coughs> ใครที่อยากจะ มาให้ผมสับหัวก็ขอเชิญเนี่ยเข้ามาได้ครับ <laughs> พร้อมเสมอ ยังไม่เคยเล่นมาก่อนนะครับ ใน พี ซี ผมก็ยังไม่เคยเล่น เปิดซิงเลย โห ดูซาวเสียงประกอบ เหมาะกับ พวก เอ่อ ชอบแนวซาดิสเนี่ย มาถึงก็มาถึงอยู่ในหน้า main menu นะครับ ก็มี Quick Play นะครับ Private Match เอ่อ Customize นะครับ อ่า Pro เอ่อ Progression Setting แล้วก็ Sign Out นะ Quick Play ก็คือเล่นเร็วนะ Private Match ก็น่าจะเป็นเล่นกับเพื่อนๆเนี่ย เฮฮาปาร์ตี้ อ่า อันนี้ก็ แต่งตัวละครเนี่ย <laughs> สยองมาแล้วครับ เสียงลูกร้อง <laughs> โอ้โห โอเคนะ เดี๋ยวเราจะลองเข้าไป <laughs> แต่งตัวเลยครับ แต่งตัวของเจสัน ดูว่า เป็น แบบไหนบ้างนะครับ โอ้โห เสียงลูกสยอง <laughs> กลัวครับ กลัวเจสันเนี่ย <laughs> เอาก็จะมี counselor นะครับ ก็จะเป็นเหมือนว่าผู้โชคดีนะแล้วก็จะมีเจสัน spawn preference นะครับ ก็น่าจะเป็นการเกิด หรือเปล่า อ่า ครับ ก็น่าจะเป็นการเกิดอะไรแบบนี้ ก็จะลองเข้าไปดูที่ counselor ก่อนนะครับ วานิซ่าโจนนะครับ ก็จะมีให้เราเลือก อะไรสักอย่างนึงซึ่งก็ยังเลือกไม่ได้นะครับ ก็จะมีชุดมาให้ ก็จะมีชุดเริ่มแรก default นะครับ ก็คือเราจะไม่สามารถเลือกได้ คือไม่สามารถเลือกได้เลย ก็คือต้องปลดล็อกเอานะครับ เลเวลสิบสอง อะไรแบบเนี้ย นะ <laughs> คือจะปลดล็อกได้ก็ต้องรู้สึกจะมีค่า ซี พี รู้สึกจะเป็นเงินเนี่ย <laughs> เสียงลูกเขา <laughs> เขาก็จะมีมาให้นะครับว่า อ่า composure นะครับ ความสงบ ความไม่กระตกกระตากอะไรแบบนี้ แล้วก็มีค่าความโชคดีนะครับ ค่าความรักอะไรเงี้ย ไม่ใช่แล้วนั่นมัน <laughs> รักคนละแบบแล้ว แล้วก็ intelligence นะครับ ก็คือค่าสติปัญญานั่นเอง แล้วก็มี speed นะฮะ แล้วก็มี stamina stealth นะครับ ก็คือการล่องหนนี่ผมอยากให้ stealth เนี่ย เยอะๆเลยนะ <laughs> สักสิบไปเลยนะล่องหนไปเลย เอ่อ แล้วก็มี strength นะครับ ก็คือค่าความแข็งแกร่งจะอยู่ที่ สี่ทับสิบ เนี่ย เรามาดูในฝั่งของเจสันกันบ้างนะครับ เจสันกันบ้างก็เหมือนเดิมครับ ยังไม่สามารถที่จะซื้ออะไรได้นะ อืม ก็จะมี Weapon Axe นะครับ ก็คือได้ขวานมา แล้วก็มี Can Run นะครับ ก็คือ skill ของเจสัน ก็สามารถที่จะวิ่งได้นะครับ ก็คือวิ่งเร็วนะครับ แล้วก็ Stun Resistance นะครับ ก็คือขัดขืน ต้านต้านทานการ มึนนะครับ เวลาเราถูกตีเนี่ย เราก็จะไม่มึนเนี่ย แล้วก็ Sense นะครับ เราสามารถที่จะตรวจสอบ เอ่อ ความกลัวได้ประมาณนี้นะครับ อาวุธของเราก็จะแข็งแกร่งขึ้น เราก็จะจับศัตรูได้อยู่มากขึ้นนั่นเอง วิ่งในน้ำได้เร็วขึ้นนะครับ อันนี้ Water Speed โอเค อันนี้ก็จะเป็น Spawn Reference เอ่อ Spawn Preference นะครับ ก็คือให้สุ่มนะว่าจะเกิดเป็น ฝั่งไหน หรือจะเป็นเจสันนะครับ หรือจะเป็นผู้โชคดีนะครับ Counselor นะ โอเค อันนี้ก็เป็นฝั่ง ปรับแต่งนะซึ่งยังปรับแต่งอะไรไม่ได้ มาดูฝั่ง เอ่อ progression กันบ้างนะครับ คือความก้าวหน้านะครับ ว่าเราเล่นไปถึงแบบไหนแล้ว ทีนี้ก็จะมีเข้ามา เป็น Badges นะครับ ก็คือ เป็นเหมือนกับว่าอาร์ม เหรียญความก้าวหน้าของเราเนี่ยครับ ก็คือเราจะมีโล่ติด แล้วก็มีเทปของ Pamela Barden เนี่ย <laughs> ที่เคยเคยฟังกันไหม เป็นดังพายุลูกโต เหมือนทอร์นาโด บุกใจประมาณเนี้ย Pamela Bowden เนี่ย ฉายาสะโพกยิงระเบิด <laughs> ไม่ใช่เลย <laughs> เออแล้วก็มี achievement เนี่ยก็คือถ้วยรางวัลอ่ะเข้าไปดูอันนี้กันเนี่ย อ่า อ่า อันนี้ก็จะเป็น Animal Tab เนี่ย ก็คือสามารถจัดการด้วยกับดักสัตว์ จัดการเจสันด้วยกับดักสัตว์นั่นเอง Auto Mechanic เนี่ยครับช่างซ่อมรถ เป็น เอ่อซ่อม repair repair รถนั่นเอง อันนี้ repair เรือเนี่ย อันนี้คือเงิบครับ ก็คือหมายว่า ความกลัวขึ้นร้อยขึ้นแล้วเนี่ย แต่เราสามารถยังอยู่รอดในคืนนั้นได้นี่ก็จะได้อันนี้มา อันนี้ก็คือเข้าไป ในกระท่อมของเจสันเนี่ย อันนี้ใช้วิทยุเรียก ทอมมี่จาวิสนะครับ อันนี้จะเป็นซ่อมเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเนี่ย อันนี้เป็น emergency training นะครับ ก็คือ ยิงเจสันหรือ ทำ ทำ damage หรือทำอะไรกับเจสันเนี่ยด้วยไฟ อ่าอันนี้คือเป็นการ stun เจสันนะครับ ด้วยทำให้งงนะครับ คือการเปิด เพลง Pamela Bowden เนี่ย <laughs> ไม่ใช่นะครับ อันนี้คือคุ้นๆนะ เหมือนกับเรื่อง Guardian อะ ที่พระเอกนะฮะ Star Lord ร้องเพลงนะครับ <laughs> ร้องเพลงแล้วก็ให้ตัวโกงมึนงงนะครับ <laughs> ไม่ใช่แล้ว อันนี้จะเป็น คือการใส่เสื้อนะครับ หรือ ให้เสื้อลายสก๊อตอะไรสักอย่างหรือเสื้อของแม่ของเจสันนะครับ และทำให้เจสันเข้าพะวงหลอนได้ยินเสียงของแม่นั่นเอง อันนี้ก็เป็น ถอดหน้ากากของเจสันได้นะครับ ก็จะได้อันนี้มา อันนี้ก็คือ ออกจากเอ่อ Windows ได้นะครับ อันนี้ก็คือ ทำ damage กับเจสันด้วยอาวุธประชิดนะครับ อันนี้ก็คือ เอ่อตีเจสันด้วย firecracker นะครับ เอ่ออันนี้ใช้สเปรย์รักษาตัวเองนะฮะ อันนี้ kill เจสันวอฮีนะครับ อันนี้ Escape เอ่อโดยการใช้มีดพกนั่นเอง อืม ก็คืออันนี้ ชนะ โดยที่ ไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆทั้งสิ้นนะครับ อันนี้จะเป็นใช้โทรศัพท์ เรียกหาตำรวจนะฮะ อ่า อันนี้ หนี หนีเจสันได้ ตีนผีนั่นเองก็คือ หนีเจสันได้โดยการขับรถหนีเนี่ย อันนี้คือ break free from นะครับ ก็คือสามารถแก้มัดเชือกของตัวเองได้ จากการที่ถูกเจสันจับมัดไว้นะครับ โดยไม่ใช้ Pocket Knife นะครับ ก็คือไม่ใช้มีดพก เอ่อ อันนี้คือ stun เจสันนะครับวิดเอ่อ ก็คือ ทำตีให้เจสัน มึนงงในชั่วขณะนะครับ โดยใช้อาวุธประชิดนั่นเอง อ่า อันนี้เล่นเป็นทอมมี่จาวิสนะครับ อันนี้ชนะโดย ตำรวจนะครับ ตำรวจมาช่วย อ่า อันนี้ก็คือใช้สเปรย์ให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับ ไม่ใช่กับตัวเอง อ่า อันนี้ก็คือจบ multiplayer match นะครับ กับคนอื่นๆ อ่า อันนี้ก็คือใช้ hiding spot นะครับ ก็คือซ่อนตัว อันนี้จบแมตช์ ในเวลากลางคืนนะครับ จะได้เหรียญนี้มา อันนี้ชนะโดยการใช้เรือหนีนะฮะ อ่า อันนี้ก็คือข้าขวาง ขวางไม่ให้เจสันเข้าประตูนั่นเองนะฮะ อ่า โอเค jump out second story window นะครับ อันนี้มันคืออะไรวะ jump out เนี่ย last resort last resort นะครับ ก็คือ second story window ก็คือกระโดดขึ้นมาจากชั้นสอง เอ้ย กระโดด ออกจากหน้าต่าง ชั้นสองเหรอ ประมาณนั้นเนี่ย โอเค ประมาณรวมๆก็จะมีนะครับ พาเมล่าเทป เทปของพาเมล่าบาวเดนก็จะมีหลายอัลบั้มด้วยกันนะครับ ก็ยังไม่ได้หาซื้อมาเนี่ย